อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งนะครับ เพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำวิธีคำนวณ หวยหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายคือเอาผลบ่าย ของหุ้นฮั่งเส็งนั่นแหละมาคำนวณไม่เกี่ยวกับรอบเช้า นะครับ วิธีคำนวณคือสูตรของมันก็คือให้เอา สามตัวบน หารสองตัวล่างแล้วเลือกเอาเลขหลังจุด สามตัวบนของเลข ฮั่งเส็งรอบบ่ายวันนี้ไม่ใช่รอบเช้านะครับรอบบ่ายวันนี้มาหารให้กับสองตัวล่างแล้วเลือกเอาตัวเลขหลังจุดนั่นคือสูตรคำนวณมาดูกันเลยเริ่มกันที่ผลย้อนหลังวันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดมันออกสี่ห้าแปดและหกแปด สี่ห้าแปด หาร ไม่ไม่เอาสี่ห้าแปด หารหกแปดเท่ากับ หกจุดเจ็ดสาม หกไม่เอานะครับเอาเจ็ดสามเอาเจ็ดสามเรามาดูว่ามีเจ็ดสามไหม เจ็ดสามข้อนี้ วิธี เป็นตัวเด่นแล้วเราก็ไปเจาะไปรูดเอาเจ็ดสามมีสามไหมมี สามศูนย์เข้านี่ต่อกันเลย สิบเก้าต้องวันที่สามหนึ่งสองแปดหารสามศูนย์ หนึ่งสองแปดหารสามศูนย์เท่ากับ สองหกมาดูกันเลยว่ามีไหมสองหก สองและหก อ่าหกเข้านี่สองเข้านี่เป็นเข้ามาเบิ้ลนะครับมันเข้าสองเด้ง เข้านะครับ ต่อกันเลยสองสองหารให้หก สองสอง ถ้าไม่มีไม่มีสามตัวมันสูตรข้างหน้ามันไม่ได้นะครับสองสองหารให้หกเท่ากับ สามจุดหกหก หกหกต้องเป็นหกเจ็ดใช่ไหมเราก็ปัดไปหกเจ็ด หกและเจ็ด มีไหมหกเจ็ดไม่มี ไม่มีเรียบร้อยโดนกิน มันมีหลุดนะครับสูตรนี้ไม่มันมีหลุดแต่มันจะเข้ามากกว่าหลุดนะครับทำดูไม่มีสูตรอะไรที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันไหนหลุดแอดขอการันตีฟันได้เลยวันพรุ่งนี้ต่อมาให้เบิ้ลให้ทบ ให้ทบยอดไปเลย หนึ่งหนึ่งสองหารหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เอา สอง หารหนึ่งศูนย์เท่ากับ เท่ากับหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสอง สองเป็นสองสามนะครับไม่ใช่เอาหนึ่งสองนะครับเอาสองและสามปัดสองขึ้นไปเลย สองและสาม อ่ามีสามอยู่นี้ เข้านะครับ หกเก้าหารสี่สาม หกเก้าหารสี่สามเท่ากับหกศูนย์ หนึ่งจุดหกศูนย์เอาหกศูนย์นะครับ หกและศูนย์มีไหม มีศูนย์เข้านี่ หกไม่มีครับ ห้าห้าเก้าหารหนึ่งศูนย์ ห้าห้าเก้าหารหนึ่งศูนย์เท่ากับ ห้าห้าจุดเก้า ไม่เอาห้าเก้านะครับเอาเก้าแล้วปัดขึ้นไปเลยเป็นศูนย์เท่ากับเก้าศูนย์ ไปดูเก้าและศูนย์มีไหม มีศูนย์เข้านี่ เจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดหกเจ็ด หาร ศูนย์แปดหารแปดนั่นแหละครับ เก้าห้าจุดแปดเจ็ดเอาแปดเจ็ดนะครับมาดูแปดเจ็ดมีไหม แปดเจ็ด อ่ะเจ็ดเข้านี่ อันนี้เข้าตัววิ่งด้านบนนะครับ เจ็ดเก้าสี่หารสองเจ็ด เจ็ดเก้าสี่หารสองเจ็ด สี่ศูนย์ มีไหมสี่ศูนย์สี่ศูนย์ สี่เข้านี่ อ่าศูนย์เข้านี่ ศูนย์เข้านี่อันนี้มันแปดแปดเบิดสามศูนย์หกหารแปดแปดทำดูทำย้อนหลังดูด้วยกันนะครับสามศูนย์หกหารแปดแปด สี่เจ็ดครับ สามจุดสี่เจ็ดเอาสี่เจ็ด สี่เจ็ดมีไหมมีสี่ เจ็ดเข้าวิ่งด้านบนนะครับเจ็ดศูนย์สองหารสี่ เจ็ดศูนย์สองหารให้สี่ ห้า ห้าเป็นหกนะครับ ห้าและหกมีไหมห้าหกมีห้า ห้าตัวนี้เข้า เข้าอันนะตัววิ่งอีก วันนี้งดวันที่สองนี้งดแล้วต่อไปเลย ห้าสองเจ็ดหารสองห้า ห้าสองเจ็ดหารสองห้าเท่ากับ ศูนย์แปด ศูนย์และแปดมีไหม มีแปดเข้านี่ เก้าสี่เก้าหารหกแปด เก้าสี่เก้าหารหกแปด สามห้าเออเก้าห้านะครับเก้าห้า เก้าห้า ห้ามีนี่ เก้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสี่หารหกห้า หนึ่งหนึ่งสี่หารหกห้าเท่ากับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้าเอาเจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้า อ่าห้าเข้าวิ่งนี่เจ็ดเข้านี่มันมาเบิ้ลวันนี้วันที่แปด มาฟันกันเลยห้าเก้าหนึ่งหารเจ็ดเจ็ด ห้าเก้าหนึ่งหารเจ็ดเจ็ดเท่ากับหกเจ็ด หกเจ็ดแน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หกเจ็ดมาแน่แล้วแอดขอเน้นเลยเน้นไอตัวเจ็ดนี่เพราะว่ามันมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับ ไปเลยฮั่งเส็งรอบบ่าย ของวันที่แปด เนาะวันที่แปดก็คือวันนี้วันที่แปดเดือนสิบเอ็ดสำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มหวยหุ้นคำเก่งนะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยด้านล่างของคลิปนี้นะแอดขอเก็บค่าธรรมเนียมเข้าห้องหนึ่งคนหนึ่งร้อยบาท เพื่อเป็นค่าคำนวณค่าน้ำใจนะครับหนึ่งคนหนึ่งร้อยบาทเฮงๆรวยๆกันทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย